โอ้โหแม่เหนื่อยมาก ทุกคน ตอนนี้ให้ลุงเอาถุงมือ แล้วต้องจับน้องนะคะ ต้องจับน้องเซดี้ค่ะ เพราะว่าด่าง
Where is she now?
แม่เหนื่อย แม่ไล่ด่าง อ้อมพื้นที่เลยค่ะ น่าจะไปแล้ว น่าจะไปหน้าบ้านแล้วนะคะ
Yeah.
แต่ว่าเดี๋ยวไปดูเซดี้กันค่ะ โอ้แม่เหนื่อย แม่จะทำโทษด่างนะทุกคน แยกกันไปค่ะทุกคน ให้ลุงไปด้านหลังน้อง เราอยู่ด้านหน้า นี่คือน้องนะคะ วันนี้ยังไงก็ต้องจับ มามาหนุ่ม ยังไงก็ต้องจับค่ะทุกคน มาลูกมา มาลูกมา จนตรอกนะคะ Two hands darling. ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆแม่ช่วยหนู For sure you not your blood.
No.
Sure.
She got me a little bit.
โอเคโอเค เดี๋ยวลุงจะไปฉีดยานะคะ กันพิษสุนัขบ้านะคะ ลุงโดนนะคะ ลุงจะขึ้นไปเอาไอ้น้ำยาที่ฆ่าเห็บหมัดนะคะ โดยการหยอดที่หลังคอน้อง แม่จะยืนอยู่ที่ฝั่งนี้เพื่อหลอกล่อให้น้อง แล้วก็ให้ลุงหยอดยาจากทางฝั่งโน้นนะคะ แม่ช่วยหนูนะ โอเค ลูก โอเค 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 น้องมีเลือดจากตอนที่ด่างกัดนะคะ แต่ว่ามีเลือดออกจากปากน้องค่ะ ซึ่งก็น่าจะเลอะไปที่ตัวแม่ตกใจนะคะ คือนึกว่าน้องมีแผล คือถ้ามีแผลคือต้องได้รักษากันนะคะ ถ้าต้องอยู่แบบจับกันไม่ได้นี่คือ รักษากันไม่ได้นะ โอเคลูก โอเค โอเค จ้า โอเค มือแม่ปลอดภัยเห็นไหม มือแม่ปลอดภัย มือแม่ปลอดภัยลูก It's okay, it's okay, it's okay. โอ้ด่างกัดน้องขย้ำน้อง แม่ทนไม่ได้เลยนะวันนี้คือ ด่างหายหัวเลยนะคะ ปกติแล้วถ้าร้องเอ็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 งแบบนี้ ด่างจะต้องวิ่งมาแล้วเพื่อลุมนะคะ แต่ด่างรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะด่างรู้นะคะ ว่าด่างมาแล้วด่างจะโดน แต่ลุงจะหยอดยาเสร็จแล้วลุงก็จะเลี้ยงหมาก่อนนะคะ เลี้ยงหมาเสร็จก็จะไปฉีดยา ป้องกันพิษสุนัขบ้าค่ะ โดนไปหนึ่งจึกนะคะ คลิปนี้เราตัดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะ speed คลิปด้วยนะเดี๋ยวลุงกำลังลงมาแล้วค่ะ